สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกเทียนทิวานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 90 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ สีละ 2 เส้นนะคะ แบบนี้นะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 90 เซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่ 1 นะคะ จับมาแบบนี้ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดหลอกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ นะคะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะจับขึ้นมา1เส้นนะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ ค่ะพาดข้าม3เส้นไปค่ะ นะคะพาดข้าม3เส้นไป เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้ามาในรูที่1เส้นถัดมาจับพาดมาส่วนรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลยค่ะ เห็นนะคะพอได้แบบนี้เราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะ จำนวน8เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่ค่ะ นะคะ สอดนะคะเราจะสอดเข้าไป เลย เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะ สอดไปค่ะ นี่ค่ะ เราสอดแบบนี้นะคะเราให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยเราจะดูนะคะ เรามาดูปลายริบบิ้นนะคะว่า เท่ากันหรือเปล่านะ ดูให้เท่ากันนะคะให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะ ถ้าไม่เท่าถ้าไม่เสมอกัน มันจะสอดยากนะคะหรือว่าเพื่อนๆก็ปรับแต่งเอานะคะถ้าให้มันเสมอกันก็จะง่ายต่อการสอดนะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จะจับริบบิ้นนะเปิดออกมาแบบนี้ นะคะ เราจะจับขึ้นมา1เส้นค่ะพับลงมาแบบนี้นะ นี่นะคะเราจะสอดมาแบบนี้เลยนะนับ1นะคะของตัวเองนะคะ2 3 4นี่ค่ะ สอดรูที่4นี่นะคะ สอดรูที่4นี่นะ1 2 3 4ค่ะ นี่นะคะ สอดไม่นี่ค่ะของตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะนับ1 2 3 4นะคะ นับมา4เส้น นี่ค่ะ สอดรูนี้ รูของตัวเองนะคะนับ1 2 3นะคะสอดรูที่4นี่ค่ะลอด1เส้นมา แบบนี้นี่นะ จับมาแบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะจับโค้งมาแบบนี้ สอดรูถัดมานะคะสอดรูถัดมานี้นะลอด1เส้น นะคะ แบบนี้ ถ้าเราดึงมานะคะแบบนี้ นี่ค่ะ นับ4นี่ไม่นับรวมกับเส้นตัวหน้าเส้นตัวเองนะคะนับเส้นถัดมานะ เส้นถัดมานับเป็น1 2 3เป็นเส้นที่4นะคะมันก็จะเป็นแบ่งครึ่งครึ่งกันนะคะ นะ นะพับมาแบบนี้เลย นะคะข้างในก็แหวกดูนะคะดูเข้าไปเส้นไหนเส้นถัดไปเรื่อยๆนะเส้นที่เรายังไม่ได้สอดนะคะ นะคะ นี่นะคะเส้นสุดท้ายนะ คะดูเส้นที่เรายังไม่ได้สอดเข้าไป ค่ะแล้วก็สอดเข้าไปในเส้นนั้น นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะ เราก็ดึงนะคะค่อยๆดึงไล่มา ดึงไล่ทีละเส้นมาแบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะดึงให้กระชับเลยนะ ดึงลงมาให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะพอเราดึงเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดกลับไปนะคะสอดกลับไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่นะคะ นี่นะสอดกลับไปแบบนี้ ทั้งคู่นะคะจับทั้งคู่นะจับทั้งสองเส้นนะสอดกลับไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จะเปิดริบบิ้นออกมานี่ค่ะ เราจะทำทีละเส้นนะคะเปิดเส้นสีเหลืองออกมาก่อนนะทำเส้นสีแดงก่อนนะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่นะคะ สอดมาหนึ่งรูนี้ นี่ค่ะดึงมานะคะเส้นสีเหลืองก็ทำเหมือนกันค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดลงไปในเส้นสีแดงนะคะ รูเดียวกับเส้นสีแดงนี้นะคะ นี่นะแล้วก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะสองเส้นแบบนี้ พับสีแดงก่อนนะคะพับด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะคะ นี่ค่ะเส้นสุดท้ายค่ะ พับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลัง สอดลงไป เดี๋ยวเราค่อยจัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะเราสอดให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่ค่ะแล้วเราก็ดึงลงมานะคะเราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะ นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงด้านนี้นะคะ จับขึ้นด้านบนนะม้วนลงมานี่ค่ะ ม้วนลงมานี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไป สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ขึ้นด้านบนนะคะม้วนลงมานะ สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ลายแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็พับสอดกลับขึ้นไปเก็บนะคะ สอดกลับขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางอยู่ที่ว่าเราจะดึงแน่นหรือดึงไม่แน่นนะคะ ถ้าเราจะดึงแน่นมากดึงแน่นนะคะรูมันก็จะไม่ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราดึงแน่นแบบนี้รูก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เราดึงแน่นไม่แน่นมากนะคะ ก็จะมีรูแบบนี้นะคะ นะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ สีละ2เส้นแบบนี้นะคะ นะ เราจะจับมาทีละคู่นะคะ ทีละคู่แบบนี้ เราจะเอาสีขาวนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ สีเขียวไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ จับไปให้เสมอกันค่ะ สอดเข้าไปในรูนี่ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้ นี่นะ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้ ทำสีเขียวก่อนนะคะพับมาด้านหลังนะ พับบิดมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ ดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำสีขาวค่ะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปในรูเดิมนะคะ รูที่สีเขียวสอดเมื่อกี้นะคะ นะ นี่ค่ะทำทีละคู่นะคะทำทีละคู่ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ในกลีบแบบนี้นะคะ เราก็จับทั้งคู่นะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ ทำมาด้านนี้ บิดมา นี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะพับมาแบบนี้นะคะ จับลงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ จับลงมานะ นะคะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ จับดึงลงมา สอดลงไปค่ะ นะคะเราก็จะได้สี่กลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะใต้ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี่ค่ะ ดึงขึ้นมานี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อีกคู่หนึ่งค่ะอีกคู่หนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ คู่หนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันสอดขึ้นไปนะคะ นะ นี่ค่ะ พับมาด้านนี้ นะคะบิดเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ จับพับลงมาแบบนี้ สอดลงไปนะคะสอดลงไปด้านล่างนี้ หลังเส้นที่เราตัดออกนะคะไม่งั้นสอดไม่ลงนะ คะดันไว้ด้วยนะใช้นิ้วโป้งดันตรงนี้ไว้ เวลาเราดึงลงมาจะได้ไม่หลุดนะคะ นะคะแล้วก็สอดขึ้นไปด้านบน นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกเทียนทิวานะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ